สวัสดีครับอยู่กับช่องพากินพาทำ Channel นะครับวันนี้จะพามากินลาบหมูนะครับทุกคนนี่ครับมีผักกะหล่ำนะครับทุกคนแล้วก็มีแตงนะครับทุกคน แล้วก็มีข้าวนะครับ แล้วก็ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนเพราะนี่ครับเขาเปิดเพลงอะไรไม่รู้ครับอยู่ข้างบ้านนะครับทุกคน นี่ครับ ก็บรรยากาศแบบเที่ยงๆนะครับทุกคนมาครับไปกินด้วยกันครับเดี๋ยวมาชิมคำแรกเลยครับทุกคน นี่ครับ เน้นๆเลยนะครับ ลาบหมูครับทุกคน ลุยฮะทุกคนคำแรกครับมากินด้วยกันครับทุกคนครับ อือหือ แซ่บมากครับทุกคน มาครับ หมูเน้นๆครับทุกคน ดูครับ แซ่บมากครับ ลุยฮะ มาครับทุกคนยั่วๆครับลาบหมูครับ ดูผักครับทุกคน ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนผมต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน เปิดทุกวันไม่รู้เปิดอะไรครับทุกคนดูครับข้างบ้านผม ลุยครับทุกคน คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับทุกคน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับทุกคน ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ดูฮะ อือหือ ร่วง ลุยฮะ มาลุยต่อครับทุกคน ผมอาจจะกินไม่หมดหรอกครับ คอนเทปต์ผมก็เหมือนเดิมครับทุกคน ลุยฮะ ผมก็ไม่ได้ทำให้ดูนะครับทุกคน ผมมีคลิปหนึ่งที่ทำ ลาบหมูน้ำตกนะครับ ลาบหมูน้ำตก ลาบหมูครับทุกคนไม่ใช่น้ำตก ก็ไปสามารถดูได้นะครับที่ช่องพากินพาทำ Channel นะครับทุกคน กดเข้าไปดูที่ช่องได้นะครับ โอเคครับทุกคน แบบไม่ไหวครับเดี๋ยว คอนเซปต์เดิมครับ หมดไม่หมดไม่รู้เยอะไปก่อนครับทุกคน ก็นี่ครับลาบหมู นะครับทุกคน ใส่หนังหมูด้วยนะครับทุกคน เครื่องแน่นๆครับแล้วก็มีผักเยอะๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็ข้าวผมตักมาเต็มจานใหญ่เลยนะครับทุกคนกินไม่หมดครับ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับทุกคนที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ